สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็น 4x4 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีพิเศษสีส้มนะคะ มีค่าสีบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 บาทนะคะ ราคาจัดจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ 1,324,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวพี่ใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Wildtrak ตัวขับ 4 นะคะ ตัวนี้มีแคมเปญพิเศษนะคะ ได้เงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นดาวน์ต่ำก็ได้นะคะ หรือเลือกเป็นชุดแต่งก็ได้นะคะ ตัวนี้ใช้เงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์ที่จะถึงปลายเดือนนี้เลยนะคะ ลูกค้าจับจองไว้เป็นเจ้าของก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอถึงงานมอเตอร์โชว์ก็ได้เงื่อนไขเดียวกับในงานมอเตอร์โชว์นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรติดตั้งพิเศษไปบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไปรับชมรอบคันมาแล้วหล่อไหมคะ ตัวนี้แต่งเบาๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ เราได้เปลี่ยนกระจังหน้าให้กับลูกค้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟ หรี่ LED ให้กับลูกค้าอีก 3 ดวงนะคะ ตัวนี้เลือกสีได้นะคะ สีส้มหรือว่าเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ลูกค้าแจ้งได้นะคะ ว่าจะเดินไฟหรือไม่เดินไฟก็ได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งฮอกนะคะ จะมาพร้อมกับ กันชนหน้านะคะ แล้วก็ซุ้มล้อทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ ถอดของเดิมออกนะคะ ครอบเข้าไปนะคะ ตัวนี้เข้าไปเพื่อเสริมความหล่อให้กับเจ้าตัว Wildtrak คันนี้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ จะมีกล้อง 360 องศามาให้นะคะ แล้วก็จะมีระบบ ความปลอดภัยก็คือระบบ ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go ระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบ ตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ระบบ ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถนะคะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยตัวนี้จะค่อนข้าง มีให้กับลูกค้าแบบครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะ ตัวนี้ เริ่มจากตัวล้อเลยนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อก็เป็นของตัวชุดแต่งฮอกเช่นกันนะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265/65 R18 นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูดุ มากยิ่งขึ้นนะคะ ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็แก้มข้างของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับโลโก้คำว่า Bi-Turbo นะคะ พร้อมกับครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านบนราวหลังคาเป็นสีเงินนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว Wildtrak อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ฟิล์มติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว กันสาด4ชิ้นได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้ ปิดเพื่อเสริมความหล่อแล้วก็ป้องกันรอยขูดขีดเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้พร้อมกับสติกเกอร์สีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถทำให้รถดูมิติมากยิ่งขึ้น พร้อมกับ คำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้บันไดข้างขนาดใหญ่พร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ เราไปดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ซุ้มล้อ อันนี้ก็ชุดแต่งฮอกเช่นกันนะคะ roll bar sport bar ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัว Wildtrak เช่นกันนะคะ เป็นสีเทากาไฟตัดกับสีเงินตัวนี้แข็งแรงและก็ทนทานใช้งานได้จริงนะคะ บันไดท้ายรถมีให้เช่นเคยนะคะ ตัวนี้เอาไว้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงท้ายกระบะนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับติด ครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ เสริมความหล่อนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า4x4 เป็นตัวอะคริลิกสีดำด้านนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นคำว่า Wildtrak นะคะ เสริมหล่อ มองไกลๆก็รู้นะคะ ว่ารถรุ่นนี้เป็นตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็ตัวนี้ฝาท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกับระบบล็อกฝาท้ายนะคะ ลูกค้าไปจอดที่ไหนก็ใช้กุญแจล็อกได้เลยนะคะ เราล็อกรถฝาท้ายก็ล็อกให้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาเปิดฝาท้ายแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ มาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กล้องส่องถอยตัวนี้จะทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง 4 จุดนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยพร้อมเส้นกะระยะนะคะ ตัวนี้แล้วก็ฝาด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้เรายังได้ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger เป็นสีดำในหลุมตรงนี้ให้รถดูมิติมากยิ่งขึ้นนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจมองรถไว้ใช้ในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ มาจับมาจองเอาไว้ก่อนได้เลยนะคะจัดไฟแนนซ์รอเรามีรถส่งมอบให้กับลูกค้าทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้เพียงลูกค้าทักมานะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ เรามีแคมเปญพิเศษ แคมเปญดีๆ เงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นะคะ มีไฟแนนซ์บริการให้กับลูกค้าถึงที่บ้าน มีบริการส่งรถ แล้วก็มีบริการ ปรึกษาฟรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังกังวลใจเรื่องการทำสัญญาการจองการจัดไฟแนนซ์เรื่องอาชีพของเรารายได้ของเรานะคะ โทรมาปรึกษากับหน่อยได้เลยนะคะหน่อยฝากเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอฝากเจ้าตัว Wildtrak 4x4 ตัว 4 ประตูรุ่นนี้ไว้ให้กับลูกค้าทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนไปนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปดีๆของ Ford นะคะ ตัวนี้ที่หน่อยจะมานำเสนอให้กับลูกค้าชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ